เสียเบ้าและเสียปอน โนหนึ่งและโนศูนย์สอง ยังไงฮะจะต้องเรียกกำลังเสริมหรือเปล่า มาลองดูกันอีกรอบฮะ เสียปอน เอง ยังไง สองลำฮะ ทั้งวันเลย <laughs> เอา เอาไงดีเสียเบ้า โนหนึ่งกับโนสอง ล้มตัว ดูการทำงานของ โนหนึ่งกับโนศูนย์สองก็ทำงานกันนะ มา สายบ้าพลังนะจัดเต็ม เสียเบ้าและเสียปอน โนหนึ่งและโนศูนย์สอง เสียงแทบตัด พลังของการเปิดปั๊มฮะ ห้าสิบแรง กับสี่สิบ รวมกันแล้วเกือบร้อยแรง ลองดูฮะ โยกแล้วโยกแล้ว โอ้ โอ้ย แข่งเปี้ย ต้องดันดินออกก่อน ปาดออกสักหน่อย โอ้โห มีเท่าไหร่ใส่หมดครับตอนนี้ ต้องขุดลงฮะ เสี่ยปอนบอกว่าต้องขุดลงอีกสักหน่อย กำลังดันเลยคงไม่ไหว อยากดูนะเขาลากกันไปถึงไหนฮะ แม่อายุไม่ใช่น้อยๆยิ่งขุดลึกโอกาสยิ่งดีฮะ ยิ่งขุดลึกยิ่งเห็นเอา เดี๋ยวเบ้าว่ากระแทกเอาก็ได้ บ้าพลังบอกว่ากระแทกเอา ขอใช้พลังได้ไหมเดี๋ยวเบ้าบอก <laughs> เดี๋ยวปอนบอกว่าอย่าใช้แรงเยอะเลยฮะ ก้นกบจะพังแล้วว่างั้น ขอขุดสักหน่อยอะ เดี๋ยวเบ้าว่าพอเลยแล้วขอใช้กำลังดีกว่า <laughs> เออ มา ลองดูสิ มามาดูทฤษฎีแบบใช้พลังกันบ้าง
รับร่มไปแล้ว
เอาแค่
แค่แค่ฝั่งนี้แล้วงัดไปนู่นเลย
เออทีนี้
แซะก่อนนะ
เอาโซ่ดึงนู่นเลยหน่วยกลับคืน
โซ่ มันที่สำคัญมันเป็นแกนข้างในอ่ะ
ทีนี้แล้วถ้ามันนั่นเลย
มันเป็นแกนแกนข้างใน
อืม เนี่ยดึงด้านนี้ดา
นี่ไม่คือ
ตัวนี้ดึก
นี่ตัวนี้ลึกแล้วเนี่ยตัวนี้ลึกแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ลึกแล้ว
เอาแบบนี้เลยก็ได้นะแบบปอนอ่ะเอา
ดึงแบบ
คืออยู่
เอาแบบปอน
แม่นหนาว
รอบไปเลยอ่ะ
นี่ดึงมันนู่น
ดึงแบบรอบ
อืม
ดึงด้านนู่นดึง
รอบ ดึงตะวันตกตะวันออกดึงนอน
ดึงลงไปนู่นดึง
เอามันก็
ก็ตีน
อ่ะทำอีกด้านนี้นะเกณฑ์ทำด้านนี้ลึกๆนี่แบบนี้ไปเลยเนี่ยเนี่ย
ดุดต้อง
แบบนี้ เออ
ดุดออกมานู่นก่อนอ้าวแล้วแต่
เนี่ย
เนี่ยด้านนี้
ทำแบบนี้สี่รอบไปเลยดูลึกดี
ไอ้ปอนะถึงดินเก่าแล้ว
เออถึงที่เก่าแล้วไง
เอาเอาถึงดินเก่าเลย
ถึงดินเก่าขึ้นแล้ว
อ่าลงมาทีเลย
โอ้ยดินเก่าแม่งคง
เราเอาแบบนี้ลึกๆแบบเนี้ย
ถ้าแท้ถ้าแท้แรกนี่มันก็ดีเลยเว้ย
เออเนี่ยถ้าเอาเอาเอา
เนี่ยเอาด้านนี้ ทางนั้นมึงเอาผาน
หนึ่ง
ทางนั้นเอาผานเขียนด้านนี้นิดหน่อย
ไม่แรงอีกสักรอบไหม
เอาเอาลึกแบบนี้เอา
เนี่ยถ้าได้คุดได้แซะมันต้องถึงนี่นี่โอ้ยไม่เหลือที่นี่หน่วยแท้ อืม
ตรงนี้นี่
ตรงไหน
มามาดูครับว่าจะยังไง อาจจะต้อง ขุดลงไปให้ลึกกว่านี้ แล้วก็ค่อยบิดเอาครับ มันก็ยากอยู่ครับไม่ไม่ง่ายนะครับ ไผ่เก่าไผ่ดึกดำบรรพ์เนี่ย แม่ รากมันประสานกันดีนักเลยแหละ รถเล็กมาดันต้องใช้เวลาจังหน่อยฮะ เสี่ยเบ้าบอกว่าจะใช้ผานขุด จะใช้หางขุด เคลียร์พื้นที่ฮะ โหหนึ่งกับโลสองเขาทำงานเนี่ยเป็นทีม ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ มา ดูผ่านหน้า เอา เอา เอาเปิดวินขึ้นนะ สุดยอด ประสบการณ์นะ อันนี้เสียบอลไม่ได้เอารถตัวเองมานะครับ ใช้รถของโนซุซี่ บินขึ้นอย่างเดียวฮะ <laughs> หลงล็อกมันพอดียาก ดูเสียเบ้าห้าสิบแรงบ้าง สายบ้าพลังไม่ต้องสูบ เต็มคาราเบลอยู่แล้ว หลายคนจะรู้จักกันดีฮะ ยุคบุกเบิกต้องเสียเบ้า สายบ้าพลัง ติดทุกกระเนิก มายังไงดีตอนนี้ก็ลงไปลึกพอสมควรนะ ยังไงฮะจะต้องเรียกกำลังเสริมหรือเปล่า
รถฉันพงแล้วหมุนไม่ได้ ฉันไม่ช่วยดึง
มาลองดู ลองลากทั้งสองดู ได้ไม่ได้ว่ากัน ลองมันดูวิธีอ่ะ เขือโยเขือโย เขือโยเขือโย อ๋อ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปไป ต้องมีกระแทกอีกคันนึงจริงนะ ถ้ามีกระแทกอีกคันนี่ไปเลยนะเนี่ย โอ้ยแน่นคัน เอา
ขึ้นแล้วเว้ย
มันโยกเหรอเดี๋ยว เปิดแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ก็เปิด
เอารถไถถันมาดัน
เออถ้ามีดันตูดที่สักคันนี่ไปเลยเดี๋ยว
มาคันนี้แหละเฮ้ย เบ้ามาคันเก่านี่ปะ
มาทั้งเก่าเนี่ยโอกาสจะคือกว่าดอกวะ
เออมัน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 เอียงแล้วมัน
อ่า
มันเอียงแล้ว มาคันเก่าเนี่ยเอา
เออสามสองแรงเย็นสามสองลากโซ่ขาดเลยเนี่ยโซ่เป็นเนี่ยขาดสามสองไม่ลาก
มานี่แหละมานี่แหละเพราะว่าเงาด้านนู้นมันยกแล้ว